อ่า เดี๋ยวเรามา เริ่มดูขั้นตอนการไอ้นั่นนะใน Shopee นะ Shopee จะมี มี ปุ่มขึ้นมาใหม่ ปุ่มขึ้นมาใหม่ก็คือ ปุ่ม Easy Cash นี่นะ Easy Cash จำนวนเงินเนี่ย ตอนแรกทุกคนน่ะ มันจะแจ้งว่ามีทุกคนน่ะมีวงเงินสูงสุดถึง สองหมื่น บาท แต่ทีเนี้ยเราอะทำขั้นตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยการที่ลองกดเข้าไปในระบบ แล้วเขาก็จะให้เราอะใส่รหัส โอ ที พี หก หลัก ซึ่งมารหัส โอ ที พี จะแจ้งไปยังเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้ในกับกับกับ Shopee เนาะ อ่าฮะ แล้วเขาก็จะแจ้งรหัส โอ ที พี หก หลักมาให้ พอเราลงทะเบียนขั้นตอนนี้เขาก็จะแจ้งวงเงินมาให้เราว่าเราอะได้สูงสุดเท่าไหร่ แต่ตอนนี้อะมันได้ หมื่นห้าพัน เนาะ โอเค เราลงทะเบียนแล้วเขาบอกว่า ได้ หมื่นห้าพัน โอเค หมื่นห้าพัน ก็ หมื่นห้าพัน ไม่เป็นอะไร แต่สาธิตวิธีให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปนี้นะ ตอนนี้การแจ้งเตือนมันก็จะบอกว่า ยินดีด้วยคุณได้ทำการเปิดใช้งาน S อ่ะ เดี๋ยว อ่า S Easy เนี่ยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ กดให้ดู อ่ะ เขาบอกว่าสมัครขอสินเชื่อเลยไหมอะไรเงี้ย โอเค เคล็ดลับคุณ อ่ะ เพิกเฉยไปก่อน อันดับต่อไปกลับมา อันนี้ของเก่านะ อ่า โอเค เราใช้ S Pay Later กับ อ่า อันนี้คือ Easy Cash ต่างกันเนาะ นี่คือ Easy Cash เนาะ นี่คือ S Pay Later เนาะ โอเค ของเราวงเงิน S Pay Later มีให้ หนึ่งหมื่น บาท แต่เราก็ไม่ได้ใช้งานเต็มเนาะ แต่ก็ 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 แต่ก็ใช้บ้างให้มันรู้ระบบอะไรมาใหม่ๆ เราก็ต้องลองดูเนาะ เสร็จแล้วเข้าตอนตอนนี้ไป เรากลับมาตรงนี้ เรากลับไปตรงนี้ อ่ะ เราจะขอสินเชื่อดูซิ เขาบอกให้สมัครขอสินเชื่อ อ่ะ เราลองกดเข้าไป เขาถามบอกว่าเลือกเวลาการผ่อนชำระ เราจะผ่อนชำระสองเดือนก็คือจะอยู่ที่ยอดนี้ ถ้าสามเดือนจะอยู่ที่ยอดนี้ อือฮึ อือฮึ นะ แล้วถ้าเราไม่เอาหมื่นห้าล่ะ อ่ะ เราเอาแต่เราพอเพียง อ่ะ ลองดูห้าพัน อ่ะ เขาก็จะแจ้งยอดมาว่า เราจะ จะเสียดอกเบี้ยประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้ประมาณนี้ไหวไหม อะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็กดขอสินเชื่อ ทีนี้เรากดขอสินเชื่อ นี่เดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้ก่อนนะ เราลบมาให้ดูก่อน เดี๋ยวมันจะมีเลขรหัส อ่า เหมือนกับไอ้นั่น มันจะมีเลขรหัส อ่า อันนี้เขาก็ เขาจะมีเขียนว่าเลขที่สัญญา อ่า มันจะมีเลขที่สัญญา อันนี้เราเลื่อนขึ้นไม่ให้เห็นเลขที่สัญญาเนาะ จะได้ไม่มีปัญหา อ่า เดี๋ยวนะ เขาก็จะมีเอกสารประมาณนี้ให้เราอ่าน อ่ะ ให้เราอ่านประมาณนี้ ประมาณนี้เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราเอาลบก่อน เพราะมันมี เดี๋ยวมันจะมีแจ้งยอดทีหลัง เราให้ดูประมาณนี้ ประมาณนี้ว่าเรายังเลื่อนดูอยู่นะ อืม เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเขียนว่าผู้กู้ อ่ะ มีชื่อเรา อันนี้เราปิดไว้อย่างนี้เลยเนาะ ชื่อ อ่ะ โอเค นี่ให้ดูนะ แล้วก็มีเลขบัญชี Shopee อ่ะ เลขบัญชี Shopee อ่ะ มีประมาณนี้ อ่ะ มีอะไรอ่ะยืนตัวตัวตัวแล้วกูจะปิดทำไมวะ กูยังเห็นชื่อตัวเอง เออ เราจะมีเลขที่สัญญา อ่ะนะ มันก็จะมีเลขที่สัญญาให้ด้วย อ่ะ นี่เขาเรียกว่าเลขที่สัญญา อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เขาบอกว่ามีค่าธรรมเนียมการติดตามทวงหนี้ อ่ะ มี มีอย่างนี้ ประมาณนี้ อ่าฮะ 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 ประมาณนี้ อย่างนี้นะ เราก็เลื่อนให้สุดเลย ถ้าเราแบบว่าเก่งละ ก็เอาเลย กดตรงยินยอมตรงนี้ โอเค แล้วเขาบอกให้ลงนามสัญญา ทีนี้เราแค่ทำตัวอย่างให้ดู เราไม่ได้กู้เงินจริงๆเนาะ ส่วนใครที่บอกว่าที่อยากทำก็คงตกลงไปเลย ซึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะ แล้ว อือฮึ เราก็กลับมาตรงนี้เนาะ อือฮะ อ่า นั่นแหละ เป็นมือใหม่ง่ายๆ ลองดูใช้งานแอป ถ้าใครไม่สะดวกอะไรยังไงก็ลอง ลอง ลอง ลองทำด้วยตัวเองอีกทีนึง นี่เราทำแค่เป็นแนวทางเฉยๆนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ